สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดหนึ่งครับ เมื่อวานไป 7 เสร็จไป 4 เข้ามา 3 ครับ 3 คู่ที่ตายก็มีอุทัยธานีแพ้ท่าเรือ 1-3 แบงคอกยูไนเต็ดเสมอเชียงราย 1-1 แล้วก็แวร์เดอร์เบรเมนแพ้ฮัมบูร์ก 2-3 ครับ ส่วน 4 คู่ที่เข้าก็มี BG ชนะนครราชสีมา 1-0 เวสต์แฮมเสมอไบรตัน 1-1 คริสตัลพาเลซชนะฟูลแลม 2-1 แล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะฮอฟเฟนไฮม์ 2-0 ครับ ขณะที่ในไลน์แอดที่ 007 เมื่อวานเนี่ยให้เน้นไปที่คู่ BG ก็ถือว่ามีกำไรมาครึ่งหนึ่งครับ ยังไงวันนี้เรามาลุ้นต่อครับ และวันนี้วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน 7 คู่ 6 ลีกด้วยกันครับ เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี 2 คู่ที่เหลือก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษตุรกีซุปเปอร์ลีก ลีกสูงสุดเดนมาร์ก ลาลิกาสเปน แล้วก็ลีกสูงสุดโปรตุเกสอย่างละคู่ครับ เราไปเริ่มคู่แรกกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนก็แล้วกันครับ หมาป่าวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้วูฟแฮมตันอยู่ที่ 20 หรือว่าจมบ๊วยของตารางนั่นเองครับ จากการแข่ง 14 นัดไม่ชนะใครเสมอ 2 นัดแพ้ไป 12 นัดเก็บได้แค่ 2 แต้มเท่านั้น ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ 12 ครับ แข่ง 14 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 4 นัดเก็บไป 22 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 10 ครั้งหลังสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะวูฟแฮมตัน 7 นัด ส่วนวูฟแฮมตันชนะแมนยู 2 นัด แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก 2 นัดเนี่ยเป็นวูฟแฮมตันที่ชนะแมนยูทั้งไปและกลับเลยครับ นัดแรกวูฟแฮมตันเปิดบ้านชนะแมนยู 2-0 ส่วนเกมที่ 2 วูฟแฮมตันบุกชนะปีศาจแดงถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดได้1-0 ครับ ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยวูฟแฮมตันไม่ชนะใครเลยครับ เสมอ 2 นัดแพ้ไป 8 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านไป0-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยวูฟแฮมตันทำกำไรได้แค่ 2 นัด ขาดทุนไป 7 นัดครับ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดแมนยูเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมในเกมลีกไป1-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยแมนยูทำกำไรไป 5 นัด ขาดทุน 4 นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้แมนยูต่อ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของแมนยูอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าผลงานที่ผ่านมาของปีศาจแดงเนี่ยอาจจะยังแกว่งไปแกว่งมาเอาแน่นอนไม่ค่อยจะได้ก็จริง แต่ดูเหมือนว่าวูฟแฮมตันจะอาการหนักกว่าเยอะครับ ตามที่เรียนข้างต้นครับว่าในลีกแข่งมา 14 นัดเนี่ยหมาป่าไม่ชนะใครแถมแพ้ไปถึง 12 นัดด้วยกันครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้ถึงแม้ว่าแมนยูจะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วคู่นี้น่าจะมีประตูทั้งสองฝั่ง จนสกอร์พอเทียบทางสูงได้เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้แมนยูชนะวูฟแฮมตัน 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่วูฟแฮมตันจะชนะใน 21%ส่วนแมนยูโอกาสชนะ 59%และโอกาสเสมอกัน 20%ครับเซียนมินเห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปแมนยูบูกระจายครับผม คู่ที่ 2 ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ udinese จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับ อันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ udinese อยู่ที่ 11 ครับ แข่ง 13 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 5 นัดเก็บไป 18 คะแนน ส่วนเจนัวอยู่ที่ 16 ครับ แข่ง 13 นัดชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 6 นัดเก็บไป 11 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 7 ครั้งหลังสุด udinese ไม่ชนะเจนัวเลยครับ เป็นการเสมอกัน 4 นัด 3 นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเจนัวเป็นฝ่ายชนะทั้ง 3 นัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก 2 นัด นัดแรกเนี่ยเจนัวบุกชนะ udinese 2-0 ส่วนเกมที่ 2 เจนัวเปิดบ้านเอาชนะ udinese ไป1-0 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ย udinese ชนะ 4 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุด udinese เพิ่งจะบุกไปแพ้ยูเวนตุสในฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลียมา0-2 ตกรอบไปเรียบร้อยครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10 นัดหลังสุดเนี่ย udinese ทำกำไรไป 3 นัด ขาดทุน 5 นัดครับ ทางฝั่งเจนัว10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 2 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดเจนัวเพิ่งจะบุกแพ้อตาลันตาในฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลียมา0-4 ตกรอบไปเช่นกันครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10 นัดที่ว่าเนี่ยเจนัวทำกำไรไป 4 นัด ขาดทุน 5 นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ udinese เจ้าบ้านต่อ 0.25 ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเจนัวอยู่เหมือนกันครับ เพราะถึงแม้ว่าผลงานในลีกที่ผ่านมาของเจนัวเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่า udinese ใช่ว่าฟอร์มจะดีไปกว่าเจนัวขนาดนั้นครับ แถมสถิติการเจอกันของคู่นี้ 7 ครั้งหลังสุดเนี่ย udinese ไม่ชนะเจนัวเลยครับ 3 นัดหลังที่เจอกันเป็นเจนัวที่เอาชนะ udinese ได้ทั้ง 3 นัดอีกต่างหาก ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่าเจนัวไม่น่าจะแพ้ udinese ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ udinese ชนะเจนัว 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ udinese เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 38% ส่วนเจนัวโอกาสชนะ 30% และโอกาสเสมอกัน 32% ครับ ซึ่งแอดมินขอแย้งกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเจนัวไม่กลัวใครครับผม คู่ต่อมายังอยู่ที่ศึกเกาเชอร์เซเรียอิตาลีอีกคู่หนึ่งครับ กระทิงหินโตริโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลาน คู่นี้เตะกันเวลา 02:45 น.ครับ เจ้าบ้านโตริโนตอนนี้อยู่ที่ 13 ครับ แข่ง 13 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 5 นัดเก็บไป 14 คะแนน ส่วน AC มิลานตอนนี้อยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 13 นัดชนะ 8 เสมอ 4 แพ้แค่นัดเดียวเก็บไป 28 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 10 ครั้งหลังสุดเนี่ยโตริโนชนะ AC มิลาน 3 นัดเสมอกัน 3 นัด โดยทีมมิลานชนะโตริโนไป 4 นัด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก 2 นัด นัดแรกเสมอกันที่บ้านของมิลาน 2-2 ส่วนเกมที่ 2 เป็นโตริโนที่เปิดบ้านชนะ AC มิลานไป 2-1 ครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยโตริโนชนะ 3 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดโตริโนเพิ่งจะบุกแพ้เลเช่ในเกมลีกมา 1-2 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยโตริโนทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่าง AC มิลาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 5 นัดเสมอ 4 นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้ลาซิโอในฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลีย 0-1 นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยปีศาจแดงดำทำกำไรไป 6 นัด ขาดทุน 3 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ AC มิลานต่อ 0.5 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.5 และน่าจะลงมาที่ 2.25 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่ง AC มิลานดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงเฉพาะผลงานในลีกเนี่ยถือว่า AC มิลานทำได้ดีกว่าโตริโนนะครับ คือในลีกแข่งมา 13 นัดเนี่ยมิลานชนะไปถึง 8 นัด คิดไปเป็นเซ็นก็อยู่ที่ 61.5% ครับ ส่วนโตริโนในลีกแข่งมา 13 นัดชนะแค่ 3 นัดเท่านั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่ 23.1% เองครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่า AC มิลานจะบุกเยือนโตริโนแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้ AC มิลานชนะโตริโน 2-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่โตริโนเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 19% ส่วนมิลานโอกาสชนะ 53% และโอกาสเสมอกัน 28% ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไป AC มิลานเบิกบานหรือไทยครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกกันครับเบซิกตัสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาเซียนเต็ปคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้เบซิกตัสอยู่ที่ 6 ครับ แข่ง 14 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 4 นัดเก็บไป 24 คะแนน ส่วนกาเซียนเต็ปเนี่ยอยู่ที่ 7 ครับ แข่ง 14 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 4 นัดเก็บไป 22 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ 2 นัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก 2 นัดนัดแรกเนี่ยเสมอกันที่บ้านของกาเซียนเต็ป 1-1 ส่วนเกมที่ 2 เป็นกาเซียนเต็ปที่บุกไปเอาชนะเบซิกตัสได้ 2-1 ครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดของเบซิกตัสเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง 10 นัดซึ่งเมื่อเขาชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเบซิกตัสเพิ่งจะบุกไปเอาชนะคารากุมรุกมา2-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเบซิกตัสทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 4 นัดครับ ขณะที่กาเซียนเต็ป 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการก็ชนะ 5 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 2 นัดเช่นเดียวกันครับในนัดล่าสุดในกาเซียนเต็ปเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเยซิลยาโลวาในฟุตบอลถ้วยเตอร์กิชคัพมา 2-0 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยกาเซียนเต็ปทำกำไรไป 4 นัดขาดทุน 5 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เบซิกตัสเจ้าบ้านต่อ 1 ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ 1.25 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 3 ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ 3.25 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงขออยู่ฝั่งกาเซียนเต็ปดีกว่าครับ โอเคแหละว่าถ้าพูดในเรื่องของชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยเบซิกตัสดีกว่ากาเซียนเต็ปก็จริงครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มของเบซิกตัสเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แข่งในลีกมา 14 นัด ชนะไป 7 นัดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% พอดีครับ ส่วนกาเซียนเต็ปฤดูกาลนี้เกมนอกบ้านถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับโดยเกมลีกกาเซียนเต็ปออกไปเยือนมา 6 นัดชนะ 3 นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นแถมการเจอกันของคู่นี้ 3 ครั้งหลังสุดกาเซียนเต็ปไม่แพ้เบซิกตัสเลยครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่ากาเซียนเต็ปจะบุกไปเยือนเบซิกตัสแต่เชื่อว่าพวกเขาสู้ได้ไม่น่าจะแพ้หรือว่าอย่างมากพลาดท่านี่ก็ไม่น่าจะเกิน 1 ลูกครับส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้เบซิกตัสชนะกาเซนเต็ป 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่เบซิกตัสจะชนะเนี่ย 63% ส่วนกาเซนเต็ปโอกาสชนะ 19% และโอกาสเสมอกัน 18% ครับ ซึ่งแอดมินก็ขอเห็นแย้งกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับเพราะมองว่ากาเซนเต็ปสู้ได้และสกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปกาเซนเต็ปไม่น่าแพ้ครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กกันบ้างครับ ไวเล่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบรอนบี้คู่นี้เตะกันเวลาตี 1ครับ อันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ไวเล่อยู่ที่ 12 หรือว่าจมบ๊วยของตารางนั่นเองครับ จากการแข่ง 17 นัดชนะแค่ 2 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ไป 11 นัด เก็บได้แค่ 10 แต้มเท่านั้น ส่วนบรอนบี้อยู่ที่ 3 ครับ แข่ง 17 นัดชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 6 นัด เก็บไป 31 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยไวเล่ชนะบรอนบี้แค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเสมอกัน 1 นัดและเป็นบรอนบี้เอาชนะไวเล่ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในเกมลีกเมื่อวันที่ 10 สิงหาที่ผ่านมานี่เองครับ และเป็นบรอนบี้ที่เปิดบ้านชนะไวเล่ไป2-1 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยไวเล่ชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 7 นัด 3 นัดหลังไวเล่แพ้รวดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถูกวีบรอกอัดในเกมบอลถ้วยมา4-1 ตกรอบไปเรียบร้อยครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยไวเล่ทำกำไรไป 3 นัดขาดทุน 7 นัดครับ ทางฝั่งบรอนบี้10 นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัด แต่ว่า 2 นัดหลังสุดเนี่ยบรอนบี้แพ้รวดเลยครับ ก็มีบุกไปแพ้โคเปนเฮเกนในเกมลีกมา 0-1 และเกมล่าสุดเพิ่งจะถูกเฟเดเรเซียอัดในเกมลีกคาบ้านไป 3-1 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดที่ว่าเนี่ยบรอนบี้ทำกำไรไป 6 นัดขาดทุน 2 นัด ก็คือ 2 นัดหลังสุดที่แพ้นั่นแหละครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บรอนบี้ต่อ 0.5 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.75 ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบรอนบี้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเลยว่าบรอนบี้2นัดหลังแพ้รวดก็จริง แต่ว่าก่อนหน้านั้น 8 นัดพวกเขาไม่แพ้ใครชนะไปถึง 6 นัดเลยนะครับ ในขณะที่เจ้าบ้านอย่างไวเล่เนี่ย10 นัดหลังแพ้ไปถึง 7 นัดชนะแค่ 2 นัดเท่านั้น 3 นัดหลังแพ้รวด ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าบรอนบี้น่าจะบุกไปเก็บ 3 แต้มที่บ้านของไวเล่ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้บรอนบี้ชนะไวเล่ 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่ไวเล่เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย 20% ส่วนบรอนบี้โอกาสชนะ 60% และโอกาสเสมอกัน 20% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปบรอนบี้ดีพอชนะครับผม คู่ที่ 6 ไปกันที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างครับ โอซาซูน่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบานเต้คู่นี้เตะกันเวลาตี 3ครับ อันดับบนตารางคะแนนตอนนี้โอซาซูน่าอยู่ที่ 17 ครับ แข่ง 14 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 8 นัดเก็บไป 12 คะแนน ส่วนเลบานเต้เนี่ยอยู่ที่ 20 หรือว่าจมบ๊วยของตารางนั่นเองครับ แข่ง 14 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 9 นัดเก็บไป 9 คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยเลบานเต้ชนะโอซาซูน่าแค่นัดเดียวเท่านั้น ที่เหลือเสมอกัน 1 นัดและเป็นโอซาซูน่าชนะเลบานเต้ไป 3 นัด แต่ว่าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ก่อนที่เลบานเต้จะตกชั้นโน่นเลยครับ เจอกันในลีก 2 นัด นัดแรกเสมอกันที่บ้านของเลบานเต้ 0-0 ส่วนเกมที่ 2 เนี่ยเป็นโอซาซูน่าที่เปิดบ้านชนะเลบานเต้ไป 3-1 ครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยโอซาซูน่าชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 5 นัด นัดล่าสุดโอซาซูน่าเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเอโบรนในฟุตบอลถ้วยโกปาโดเรมา 5-3 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยโอซาซูน่าทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ขณะที่เลบานเต้ 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 5 นัดเช่นเดียวกันครับ นัดล่าสุดในเลบานเต้เพิ่งจะบุกไปเอาชนะเซียซ่าในฟุตบอลถ้วยโกปาโดเรมา1-0 ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเลบานเต้ทำกำไรไป 2 นัดขาดทุน 7 นัด 6 นัดหลังเนี่ยขาดทุนทุกนัดเลยครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โอซาซูน่าต่อ 0.5 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 0.75 ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2.25 และน่าจะไหลขึ้นไปที่ 2.5 ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งโอซาซูน่าดีกว่าครับ เพราะถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาของโอซาซูน่าเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ดูเหมือนว่าเลบานเต้จะอาการหนักกว่าครับ โดยเฉพาะเกมลีกเนี่ยเลบานเต้เพิ่งแพ้รวดมา 4 เกมติด เกมลีกนัดล่าสุดก็ถูกแอตเลติกบิลบาอัดคาบ้านไป 2-0 ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้โอซาซูน่าได้เล่นในบ้านน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้โอซาซูน่าชนะเลบานเต้ 2-1 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่โอซาซูน่าจะชนะเนี่ย 55.2% ส่วนเลบานเต้โอกาสชนะ 21.1% และโอกาสเสมอกัน 23.7% ครับเซียมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่โอซาซูน่าได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่ลีกสูงสุดของโปรตุเกสกันครับ วิตโตเรียกิมาไรส์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิลวิเซนเต้คู่นี้เตะกันดึกหน่อยก็คือ 3:30 นตามเวลาบ้านเราครับ เจ้าบ้านวิตโตเรียกิมาไรส์ตอนนี้อยู่ที่ 9 ครับ แข่ง 12 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 5 นัดเก็บไป 17 คะแนน ส่วนกิลวิเซนเต้อยู่ที่ 4 ครับ แข่ง 12 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 นัดเก็บไป 23 คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ 6 ครั้งหลังสุดเนี่ยกิลวิเซนเต้ชนะวิตอเรียกิมาไรส์แค่นัดเดียวเท่านั้น ที่เหลือก็เป็นวิตอเรียกิมาไรส์เป็นฝ่ายชนะทั้ง 5 นัด 3 นัดหลังที่เจอกันเนี่ยวิตอเรียกิมาไรส์ชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลที่แล้วเนี่ยวิตอเรียกิมาไรส์ก็บุกไปเอาชนะกิลวิเซนเต้ได้1-0ครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดรายการเนี่ยวิตอเรียกิมาไรส์ชนะ 7 นัดแพ้ไป 3 นัด 4 นัดหลังชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะ FC ปอร์โตในเกมบอลถ้วยมา3-1 ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยวิตอเรียกิมาไรส์ทำกำไรไป 5 นัดขาดทุน 5 นัดเท่ากันครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างกิลวิเซนเต้10นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชนะ 6 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้กับทอนเดลล่าในเกมลีกคาบ้านไป0-1ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ10นัดหลังสุดเนี่ยกิลวิเซนเต้ทำกำไรไป 7 นัดขาดทุน 3 นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ 2 ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของวิตอเรียกิมาไรส์อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้กิลวิเซนเต้อันดับจะอยู่สูงกว่าวิตอเรียกิมาไรส์ก็จริงครับ แต่ว่าวิตอเรียกิมาไรส์เนี่ยดูเหมือนจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่เพิ่งชนะรวดมา 4 เกมติด ในขณะที่กิลวิเซนเต้เนี่ยช่วงหลังๆเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ 4 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยกิลวิเซนเต้ชนะแค่เกมเดียวเองครับ แถมการเจอกัน 3 ครั้งหลังสุดเนี่ยก็เป็นวิกตอเรียกิมาไรส์ที่เอาชนะกิลวิเซนเต้ได้ทั้ง 3 นัด ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้วิกตอเรียกิมาไรส์ได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างกิลวิเซนเต้ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ AI ว่ายังไงเกมนี้ AI ให้วิตอเรียกิมาไรส์ชนะกิลวิเซนเต้ 1-0 ครับ AI บอกว่าโอกาสที่วิตอเรียกิมาไรส์จะชนะเนี่ย 36%ส่วนกิลวิเซนเต้โอกาสชนะ 33% และโอกาสเสมอกัน 31% ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ AI ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่วิตอเรียกิมาไรส์สบายใจกว่าครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปกันอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกก็ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 ให้ไปเจนัวที่สกอร์ต่ำ คู่ที่ 3 ให้ไป AC มิลานที่สกอร์สูง คู่ที่4ให้ไปกาเซนเต็ปที่สกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 5 ไปบรอนบี้ที่สกอร์สูง คู่ที่ 6 ให้อยู่โอซาซูน่าที่สกอร์ต่ำ และคู่สุดท้ายอยู่วิตอเรียกิมาไรส์ที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆ มาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ